สวัสดีทุกๆคนที่กำลังรับชมอยู่ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องวิกฤตการณ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม แต่ก่อนจะไปฟังกันนั้นก่อนอื่นเลย เราขอแนะนำสมาชิกของกลุ่มเราก่อน คนแรกนางสาววิรวรรณใจเย็นม.6/6 เลขที่ 10 คนที่ 2 นางสาวพิชมนฤทธิ์กระจายม.6/6 เลขที่
เสนอ อาจารย์ Yanotai Kongkhathip พลังงานหมายถึง แรงงานที่ทำให้สิ่งต่างๆ เคลื่อนไหวหรือทำงานในทางใดทางหนึ่ง วิกฤตพลังงานคือ การที่พลังงานธรรมชาติประเภทสร้างทดแทนใหม่ไม่ได้ เช่น น้ำมัน ถ่านหิน ก๊าซธรรมชาติ วิกฤตการณ์น้ำมัน หมายถึง วิกฤตการณ์น้ำมันที่เป็นพลังงานสำคัญ เริ่มเป็นปัญหาที่รับทราบกันทั่วโลกในต้นทศวรรษที่ 1970 เมื่อกลุ่มผู้ส่งน้ำมันเป็นสินค้าออกหรือโอเปก ผู้ส่งออกน้ำมันประกอบไปด้วย 5 ประเทศ ดังนี้ ซาอุดีอาระเบีย อิรัก อิหร่าน คูเวต เวเนซุเอลา ต่อมา ตารางแสดงรายชื่อประเทศสมาชิกโอเปก และปีที่เข้าร่วม วิกฤตการณ์สิ่งแวดล้อม หมายถึง ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และการขยายตัวเติบโตของเศรษฐกิจ การค้า การลงทุนในศตวรรษที่ผ่านมาได้ ปัญหาสิ่งแวดล้อม เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกปล่อยจากโรงงานอุตสาหกรรม มีส่วนทำให้เกิดภาวะโลกร้อน รวมถึงเกิดปัญหาสิ่งแวดล้อม
ปรากฏการณ์เอลนีโญ หมายถึงสภาพอากาศแปรปรวนที่เกิดในมหาสมุทรแอตแลนติกในเขตซีกโลกใต้ เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นเมื่อหลายพันปีที่ผ่านมา เอลนีโญเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เมื่อเกิดขึ้นจะทำให้ภูมิอากาศและเกิดความแห้งแล้ง และฝนไม่ตกตามกาลฤดู จนก่อให้เกิดภัยพิบัติและโรคระบาดได้
ข้อตกลงระหว่างประเทศเกี่ยวกับการจัดการทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม เมื่อค.ศ. 1972 สหประชาชาติเจ้าภาพจัดการประชุมสหประชาชาติเรื่องสิ่งแวดล้อมมนุษย์ขึ้นเป็นครั้งแรกที่กรุงสตอกโฮล์ม ประเทศสวีเดน ระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 16 มิถุนายน
หลังค.ศ.
1972 ได้มีการประชุมนานาชาติแห่งแรกด้วยปัญหาและการแก้สิ่งแวดล้อมโลก
คริสตศักราช 1992 ในหัวข้อชื่อ เอิร์ธซัมมิท ที่เมืองรีอูดีจาเนรู ประเทศบราซิล ระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน คริสตศักราช 1992 คริสตศักราช 1997 ในการประชุมสมัชชาประเทศภาคีของประชาชาติ ณ นครเกียวโต ประเทศญี่ปุ่น คริสตศักราช 2007 ถึง 2012 นอกจากนี้ พิธีสารเกียวโตยังกำหนดกลไกการดำเนินงานที่ยืดหยุ่นรวม 3 กลไก เพื่อให้ประเทศพัฒนาแล้วจำนวน 41 ประเทศ ซึ่งมีโรงงานอุตสาหกรรมจำนวนมาก และมีอัตราการปล่อยแก๊สเรือนกระจกสู่บรรยากาศโลกสูง
ขอบคุณนะคะที่รับชมรับฟังค่ะ